เช่นในประเทศไทยเนี่ย ไอ้สายลับอเมริกัน ซี ไอ เอ มาทำงานอะไรต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องรายงานทูต เคยมีครั้งหนึ่งมันไปทำงานในเอกวาดอร์ปรากฏว่ารถคว่ำ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ครับ
ก็เจ้าหน้าที่ก็จับได้ในนี้พกอาวุธด้วย ไปมาก็เป็นสายลับของอเมริกาปรากฏว่าทูตเนี่ยก็รายงานไปนะว่าไม่รู้เรื่องอะไรนี่เข้ามาทำงาน
อืม
ซึ่ง ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องรู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของทูต <laughs> เขาไปทำงานของเขาดังนั้นการรักษาความปลอดภัยคือ ยิ่งไม่รู้มีคนไม่รู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นหรือคนรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นเพราะมันเกี่ยวข้องกับการ การการแพร่งแพร่งพรายของข้อมูลข่าวสารครับ
ทีนี้สิ่งที่มีการติดตามข่าวสารเรื่องสารสนเทศทางทางจีนรัสเซียอเมริกาก็ดูจะให้ความสำคัญกับเรื่องข่าวสาร พวกนี้มากมีชั้นความลับเมื่อเข้าสู่โลกออนไลน์ก็จะมีมาตรการต่างๆมากมายแต่พอมาอยู่ในชั้นของอาเซียนเนี่ย ดูเหมือนเรื่องนี้จะบอกว่าอะไรก็เปิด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 ให้มากที่สุดเนี่ย
อันนั้นความความโง่ครับเพราะยิ่งคนไทยเรายิ่งหนัก
ครับ
คนไทยเราผมไม่เข้าใจว่านี่บ้าต่างชาติเหลือเกินนะครับเช่นเรื่องง่ายๆที่คนพูดกันเนี่ยเรื่องการเปิดเทอมปิดเทอม
ครับ
ให้สอดคล้องกับอาเซียนเนี่ย
ครับ
มันมันจะสำคัญเลยนักหนาเมื่อก่อนนี้มันไม่มีอาเซียนเนี่ยเราก็เปิดปิดแล้วนักเรียนเราก็ไปเรียนต่อเขาได้นะฮะ
ครับ
ถึงแม้จะว่ามันจะเวลามันเขย่งกันนี่ก็ใช้เวลาไปศึกษาภาษาบ้างอะไรบ้างเตรียมการไปมันไม่เดือดร้อนหรอก แต่ไม่รู้ที่กระทรวงศึกษาก็คงจะมีใครคนหนึ่งบ้าจี้ขึ้นมา อยากจะทันสมัยนี่ผมเดาเอานะครับไม่ใช่ความจริงผมก็ไม่รู้อะไรหรอก แต่ผมไม่ค่อยจะเข้าใจนักหนาว่าเหตุผลอะไรเพราะว่าการเปิดเทอมปิดเทอมมันเกี่ยวข้องกับฤดูกาลดินฟ้าอากาศของเราเนี่ยมันร้อนจะตายหน้าร้อนมันก็ต้องหยุดเพราะว่าเด็กนักเรียนเรียนไม่ไหว สมัยก่อนมันเป็นมาอย่างนี้นานเนิ่นนานแล้วแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนั้นจะไปบ้าตามสากลกันทุกเรื่องเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ ดูที่จริงดูมัน อะไรดีนะมันน่าสังเวช
ไม่เข้าใจอัตลักษณ์ตัวเอง
<laughs> มันน่าสังเวชนะฮะคือทำไมจะต้องไปบ้าต่างชาติอะไรกันนักหนาเราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับ
ครับ
เวลาฝรั่งพูดอะไรเรามักจะศิโรราบเสมอดูอย่างรัฐบาลท่านชาติท่านท่านชวนสิ
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ บอกให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยนะเป็นเด็กดีมากเลย
อืม อืม
ในขณะที่มาเลเซียก็ไม่สนใจมาเดบอกว่าสั่งไปกูไม่ทำถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วในสุดเป็นไงปัจจุบันที่สิบปีละ อ่า ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าที่มาเลทำน่ะถูกแล้ว <laughs> ของไทยทำมันเป็นเด็กดีหมดเลยแล้วเป็นไงพินาศ
ครับ
วอดวาย สถาบันการเงินโดนปิดไปสี่สิบปี